ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป
ตามติดภารกิจพิชิต แปดสิบสี่ กิโลเมตรครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเก่งกรวิทย์กับรายการตามติดภารกิจพิชิต แปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับรายการนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นรายการพิเศษจริงๆที่ออกอากาศ ยี่สิบห้า ตอนเท่านั้นโดยทางมูลนิธิกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้นนะครับจะมีหน้าที่ที่จะรวบรวมกำลังทรัพย์ปัจจัยต่างๆของผู้ที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ผู้ที่บริจาคมารวมพลังกันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างศูนย์เวชศาสตร์และก็โรงพยาบาลเพื่อผู้สูงอายุในเขตบางขุนเทียนครับเรื่องราวนี้มีที่มาน่าสนใจมากครับ
มูลนิธิกรุงเทพมหานคร สองห้าห้าสอง ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์สาธารณะ ได้แก่ การสร้างโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานคร และสงเคราะห์ผู้ป่วยทุกประเภทเป็นต้น ปัจจุบันมีคณะกรรมการมูลนิธิทั้งสิ้น สิบเอ็ด ท่าน โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานมูลนิธิ สืบเนื่องจากวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งมูลนิธิกรุงเทพมหานคร สองห้าห้าสอง ที่ตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์สาธารณะ เกี่ยวกับกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆ เช่น ก่อสร้างโรงพยาบาลกรุงเทพมหานคร และจัดหาอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็น รวมทั้งสงเคราะห์ผู้ป่วยทุกประเภท ประกอบกับสังคมไทยในยุคปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางประชากรของประเทศ ที่กำลังเผชิญหน้ากับภาวะการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของประชากรผู้สูงอายุ หรือภาวะประชากรผู้สูงอายุ ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ด ล้านคน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังผลให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของครอบครัว ซึ่งมีนัยยะว่าจะมีสมาชิกของครอบครัวที่จะทำหน้าที่ในการให้การดูแลผู้สูงอายุน้อยลง และด้วยสังคมไทยได้จัดลำดับความสำคัญในเรื่องของผู้สูงอายุไว้ในลำดับต้นๆ เนื่องด้วยเหตุผลในเรื่องของคุณค่าและขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามที่มิอาจละเลยได้ และประกอบกับกรุงเทพมหานครได้จัดตั้งศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลในเขตบางขุนเทียนขึ้นเพื่อเตรียมการรับรองการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรไปสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยการเตรียมความพร้อมให้กับประชากรที่จะเข้าสู่ภาวะผู้สูงอายุด้วยการฟื้นฟูและส่งเสริมสมรรถภาพผู้สูงอายุ การเป็นสถาบันฝึกอบรมทางด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และการพัฒนาดูแลผู้สูงอายุให้สามารถดูแลและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรุงเทพมหานครได้เสนอโครงการดังกล่าวร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ แต่ด้วยศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลที่จะจัดตั้งขึ้นนี้จะมีขนาด สามร้อย เตียงพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์และระบบสนับสนุนการบริการที่ทันสมัยรวมทั้งนำความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาร่วมให้บริการเพื่อความสะดวกสบายของผู้มารับบริการ ดังนั้นจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการก่อตั้งเป็นจำนวนมาก มูลนิธิกรุงเทพมหานคร สองห้าห้าสอง จึงได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครเพื่อจัดหาทุนสมทบการก่อสร้างศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลดังกล่าวรวมถึงจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินโครงการจัดสร้างพระพุทธพันนีศรีธรรมไพศาลและพระกิ่งถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาและโครงการจัดหาทุนในกิจกรรมเดินเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ กิโลเมตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสมทบทุนจัดตั้งศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลในเขตบางขุนเทียน ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมแรงร่วมใจกันสมทบทุนและสนับสนุนการก่อสร้างในครั้งนี้เพื่อให้ศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลในเขตบางขุนเทียนแห่งนี้เป็นสถานพยาบาลของประชาชนทั้งมวลและเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในประเทศไทยที่นอกจากจะรักษาผู้ป่วยในแบบที่โรงพยาบาลอื่นทำแล้วจะมีการบูรณาการการรักษาที่มีความสมบูรณ์ในการดูแลผู้สูงอายุเพื่ออนาคตข้างหน้าผู้สูงอายุจะมีโรงพยาบาลที่เป็นแหล่งพักพิงและฝากชีวิตในช่วงบั้นปลายได้อย่างครบวงจรที่สุดของภูมิภาค
เขาคาดการณ์กันว่าในปีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะครับจะมีประชากรผู้สูงอายุก็คืออายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยนะครับประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนครับการดูแลเอาใจใส่การรักษาพยาบาลเป็นเรื่องสำคัญมากครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็เลยต้องการที่จะสร้างโรงพยาบาลสักแห่งหนึ่งครับที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางในการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะและเป็นโชคดีมากนะครับท่านที่ได้รับการบริจาคที่ดินด้วยเจตนารมณ์ของคุณยายสองท่านนี้นะครับ คุณอุไรศรีคนึงสุขเกษมนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้แสดงเจตนาในการที่จะร่วมบริจาคที่ดินในครั้งนี้นะครับกับสวัสดีครับ ครับขออนุญาตกราบเรียนถามนิดนึงถึงความตั้งใจในครั้งนี้ครับ
อ๋อ ก็มีความตั้งใจมามาหลายสิบปีแล้วค่ะ ที่จะบริจาค ที่ดินเพื่อสร้างโรงพยาบาล เพราะว่ามีความคิดว่าถ้าเราได้สร้างโรงพยาบาล ก็จะ สามารถ ช่วยเหลือผู้เจ็บไข้ได้ป่วยได้
ครับ
ค่ะ ก็ก็เลยอยากจะสร้างอ่ะ
ครับ
ก็ก็คิดไว้นานแล้ว แต่ยังไม่สำเร็จสักที ก็ได้มาสำเร็จที่ผู้ว่าเนี่ยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ก็จะบอกกับ กับท่านผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ว่าขอให้ ท่าน ที่ท่านจะ เดินเทิดพระเกียรติใช่ไหมคะ
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จ เพื่อเพื่อจะได้ ได้ ได้สร้างโรงพยาบาล ศูนย์เวชศาสตร์ ผู้สูงอายุ ให้สำเร็จประสบความสำเร็จ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับนะฮะหลานโดยตรงเลยนะครับของคุณยายพรทิพย์วงศ์สิริเดชนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านมาพูดคุยนะครับให้ข้อมูลถึงความตั้งใจของคุณยายพรทิพย์ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับผมขออนุญาตท่านแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมณัฐภักดิ์อติชาตการนะครับก็เป็นหลานของคุณยายพรทิพย์วงศ์ศรีเดชที่บริจาคที่ให้โรงพยาบาลนี้นะครับคุณยายพรทิพย์ อยากจะให้ที่เนี้ยเพื่อไปสร้างโรงพยาบาลตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ คุณยายก็จะมีแต่เรื่องเนี้ย จะเอาให้ได้ยังไงก็ต้องสร้างโรงพยาบาลบนที่ผืนนี้ก็ได้ ต้องให้ได้ มันก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะครับที่กว่าจะมากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ผมก็ ดีใจที่ที่ มันมาถึงจุดนี้นะครับก็อยากจะให้โรงพยาบาลนี้มี ความสำเร็จสร้างได้สำเร็จเพื่อที่คุณยายจะได้เห็นเห็นโรงพยาบาลก่อนที่เขาจะจากไปหรืออะไรเนี่ยครับ
หลังจากคุณยายท่านทราบว่าท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยตั้งใจจะรับพื้นที่ดินผืนนี้เพื่อสร้างโรงพยาบาลอย่างจริงจังและ คุณยายกลับมาบอกกับทุกคนในครอบครัวว่าอะไรครับ
คุณยายบอกกับทุกคนว่า วันนี้ความฝันของ คุณยายเนี่ยเป็นจริงแล้ว ความฝันที่เขารอคอยมาตั้งนานนะครับ ที่สู้มาตลอดเพื่อจะให้โรงพยาบาลเกิด บนที่ผืนนี้ให้ได้ วันนี้เป็น ฝันที่เป็นจริงแล้ว
ครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าในพื้นที่เขตบางขุนเทียนนั้นมีความลำบากมากนะครับในสมัยก่อนจบจนถึงปัจจุบันนะครับในการที่เมื่อมีผู้ป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะครับกว่าเขาจะเดินทางไปโรงพยาบาลนั้นมีความลำบากในการเดินทางมากและที่สำคัญไม่มีโรงพยาบาลของภาครัฐที่ตั้งอยู่ณสถานที่ตรงนั้นใกล้บริเวณนั้นทำให้การเดินทางนอกจากจะไม่สะดวกแล้วยังต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากนะครับทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นอยู่ในเรียงความฉบับนี้นะครับ
ชื่อเด็กชายธีรชัย ดิ่งแก้วครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองครับชื่อ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อแบ๊คครับ
อ่าน้องแบ็คนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ประมาณปีกว่าๆครับ ผมนะครับก็เพิ่งจะมาเป็นตาบวมนะครับ
ครับ
ก็ผมนะครับกับแม่ต้องตื่นตั้งแต่เช้านะครับ บางครั้งถ้าไปสายก็อาจจะไม่ทัน หมอนัดได้ครับ
ครับ คุณแม่แล้วก็น้องแบ็คเองและคุณพ่อด้วยเนี่ยเมื่อได้ทราบว่าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะมาสร้างเป็นศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุแล้วก็โรงพยาบาลในเขตบางขุนเทียนเนี่ยนะครับครั้งนี้เนี่ยรู้สึกไงกันบ้างครับ
ดีใจมากครับ แม่และแม่และครอบครัวผมนะครับ ดีใจมากที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพจะได้มาสร้างโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ
ครับ
รู้รู้สึกภูมิใจใน ตัวท่านผู้ว่ามากครับ ที่ทำเพื่อประชาชนครับ
ครับ นี่คือความรู้สึกลึกๆเลยนะครับของพี่น้องชาวเขตบางขุนเทียนที่แค่เด็กป สี่ ยังเข้าใจเลยครับว่าความลำบากของการไม่มีโรงพยาบาลนั้นขนาดไหนเราไปดูกำลังใจจากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่พูดถึงโครงการนี้กันเลยนะครับ
โครงการนี้เนี่ย ผมคิดว่าคนที่เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ เข้าใจ วงจรของชีวิตของเราค่อนข้างดีผมว่าเป็นโครงการที่ดีถ้า ผมขอให้กำลังใจคนริเริ่มนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับแนวคิดที่ดีสำหรับ ผู้สูงอายุ
ครับจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะครับมาร่วมกันอ่าเดินเทิดพระเกียรติในครั้งนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอ่านอกจากที่เราจะมาใช้กิจกรรมแบบว่าเพื่อแบบ เป็นเวลาว่างของสำหรับผู้สูงอายุเองด้วยก็จะได้แบบออกกำลังกายเองด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่จะมาเป็นการส่งเสริมนะครับเพื่อที่ต่อๆไปเนี่ยมันก็จะมีการ ทำเป็นสร้างเป็นโรงพยาบาลถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ครับมันก็จะมีสิ่งที่มันต่อยอดต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมมือร่วมใจกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับก็เป็นการแบบถวายแก่ในหลวงของเราด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลในเขตบางขุนเทียนนั้นนะครับจะมีจำนวนถึงสามร้อยเตียงพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็มีการสนับสนุนการบริการที่ทันสมัยมีความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแต่ที่สำคัญครับในการเตรียมความพร้อมขนาดนี้จำเป็นเหลือเกินที่ต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับงบประมาณส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครของสำนักการแพทย์นั้นไม่เพียงพอครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงต้องการที่จะมีการระดมทุนครับมีการร่วมมือกันจากผู้ที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ร่วมบริจาคเกิดขึ้นท่านก็เลยมีความตั้งใจในการจัดการเดินเทิดพระเกียรติระยะทาง แปดสิบสี่ กิโลเมตรขึ้นในวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มีนาคมนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับโดยจุดเริ่มต้นณ โรงพยาบาลบางขุนเทียนนะครับท่านสามารถไปร่วมเดินได้เลยนะครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดอายุเพียงแต่มีพลังกายพลังใจที่จะร่วมกันสร้างสิ่งดีๆนี้ให้เกิดขึ้นให้กับอนาคตของประเทศไทยของเราไปร่วมเดินกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้เลยนะครับและท่านผู้ชมที่สนใจนะฮะอยากจะร่วมบริจาคนะครับเพื่อโครงการสร้างศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและโรงพยาบาลในเขตบางขุนเทียนสามารถร่วมบริจาคได้นะครับที่มูลนิธิกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลขที่บัญชี เก้า สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า ประเภทบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยเซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศร์นะครับหรือเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม เอ สองห้าห้าสอง เอฟ โอ ยู เอ็น ดี เอ ที ไอ โอ เอ็น ดอท คอม นะครับอ่านว่าเว็บไซต์ บี เอ็ม เอ สองห้าห้าสอง ฟาวน์เดชั่น ดอท คอม นะครับจะมีข้อมูลครบเลย และมาร่วมกันครับทำภารกิจนี้พร้อมกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมนี้นะครับกับภารกิจการเดินเทิดพระเกียรติระยะทาง แปดสิบสี่ กิโลเมตรครับสำหรับวันนี้ผมเก่งไกรวิทย์ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล